จิตอาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี
จิตอาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
้ ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตีอาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ารับชมไลฟ์สดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน วันนี้เราจะมาชมกิจกรรมสายมูพาเที่ยว วัดมัชฌิมาวาส ตำบลยามูอำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี กับผมร้อยตรีเอกชัยเพชรด้วง จิตอาสาพระราชทานกองพันราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามพีทครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายธนูสองแก้วประชาชนจิตอาสาพระราชทานชื่อเล่นชื่อธนูครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมบรรยากาศภายในวัดกันครับแล้วก็จะชมสถานที่ สำคัญสำคัญภายในวัดกันเดี๋ยวจะให้น้องธนูแนะนำจุดที่เรายืนอยู่จุดแรกครับว่าจุดนี้เป็นสถานที่สำคัญยังไงครับ
ครับเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมการไลฟ์สดในวันนี้นะครับก็จะเห็นว่าการที่เราได้มากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดก็เปรียบเสมือนพาท่านไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้ทราบถึงประวัติความสำคัญและความเป็นมาของวัดในจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งวันนี้ตามที่พี่ผู้หมวดบอกนะครับเราได้อยู่ใน วัดมัชฌิมาวาสก็คือวัดกลางนะครับก็คือโดย
ครับ
ประชาชนทั่วไปนะครับวัดนี้ก็จะมีชื่อเรียกแบบประชาชนที่รู้จักก็คือวัดกลาง
ครับ
นะครับซึ่งการที่จะผ่านไปผ่านมาเข้ามาบริเวณพื้นที่ยังวัดแห่งนี้นะครับเราเล่าถึงประวัติโดยสังเขปนะครับก็จะถือว่ามีวัดพี่วัดน้อง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะย้อนไปในวัดบุรพาราม
ครับ
ฝั่งนู้นก็จะเรียกวัดออก
ครับ
นะครับจุดที่เราอยู่ในวันนี้ขณะนี้ตอนนี้ก็คือวัดมัชฌิมาวาสเรียกโดยกลางๆก็คือวัดกลาง
วัดกลาง
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งวัดก็คือวัดตะเคียนทองเรียกว่าวัดตก
ครับ
นะครับซึ่งจะมีความเก่าแก่ความยาวนานนะครับอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะ วัดในการสร้างนะครับของวัดมัชฌิมาวาสหรือวัดกลางในจังหวัดปัตตานีของเรานะครับก็อายุอานามก็โดยประมาณปีพศสองพันสามร้อยสามสิบนะครับนี่โดยประวัตินะครับแล้วก็มีการบูรณปฏิสังขรณ์โดยหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดทุกๆรูปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
นะครับและก็เมื่อเราเข้ามายังภายในวัดแล้วนะครับจุดแรกที่เราจะเห็นอยู่ตรงกันข้ามกับโบสถ์
ครับ
นะครับอุโบสถก็คือสถานที่ที่เรียกว่าอะไรครับพี่ผู้หมวดครับศาลาบ่อน้ำกระทำพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเมืองยะริงนะครับสร้างเมื่อ
ครับ
สองพัน อ่านี่เขาเรียกว่าสร้างครอบนะครับก็คือ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งเราจะพาท่านผู้ชมในวันนี้ไปรับชมพร้อมกันว่า
ครับ ครับ
มีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรเชิญครับ
ครับเชิญครับ
ครับพี่ผู้หมวดครับเรามาอยู่ณจุดแรกนะครับเราก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปนะครับปางนาคปก
ครับ
นะนี่ปางนาคปกนะครับก็เราจะนมัสการพร้อมกันสามครั้งนะครับ ครับซึ่ง บรรยากาศนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมในการไลฟ์สดในวันนี้
ครับ
ชมบรรยากาศบ่อน้ำที่เราในประชาชนทั่วไปรู้จักก็คือบ่อน้ำคำสาบาน
ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของ
ครับสัตนา สัตยาพิพัฒน์นี่ก็คือเกี่ยวกับ
วัด
การ จะจงรักภักดี
ครับ
ในการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อประเทศชาติบ้านเมืองต้องมีการดื่มน้ำนะครับเพื่อเป็นคำมั่นสัญญาต่อฟ้าฟ้าดินว่าเราจะทำความดีเราจะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับเดี๋ยว เชิญผู้ชมนะครับได้รับชมไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ กับผมกับพี่ผู้หมวดก็จะได้อธิบายว่าสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของวัดนะครับก็คือสายมูโดยเฉพาะสถานที่ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ
ครับ
มีมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับตั้งแต่สร้างเรียกว่าเมืองในสมัยก่อนนะครับก็คือเจ้าเมืองเนี่ยนะครับก็จะย้ายสถานที่มาตั้งเมืองนะครับให้กับพื้นที่ในในใน ภูมิประเทศแห่งนี้นะครับแล้วก็จะสร้างบ่อน้ำเอาไว้ซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นวัด นะครับที่อยู่ภายในวัดนะครับแล้วก็จะมี ฤาษีนะครับพูดง่ายๆว่าฤาษีชีวกนะครับต่างๆที่คอย ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลนะครับพี่ผู้หมวดครับ
ครับ
ก็จะดูแลปกปักรักษาพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนหรือทุกๆศาสนาทุกศาสนิกนะครับก็สามารถที่จะ มาบนบานศาลกล่าวหรือเข้ามานำ น้ำมันเป็นมงคลตรงนี้นะครับเพื่อเอาไปใช้ในงาน มงคลต่างๆนะครับเราก็จะสามารถเข้ามาที่ประตูวัดเราก็จะเห็น
ครับ
นะครับซึ่งจุดอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับอุโบสถ
ครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ
นะครับ
จุดต่อไปกันเลยครับ
ครับซึ่งจุดต่อไปที่เราจะเดินไปนั้นก็คือ อุโบสถ
ครับ
นะครับพี่ผู้หมวดครับอ่าซึ่งเราถ้าติดตามการไลฟ์สดแต่ละครั้งเราก็จะเห็นแต่ละวัดก็จะมีไฮไลท์สำคัญก็คืออะไรครับท้าวเวสสุวรรณ
ครับ ครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ
อ่านะครับเดี๋ยวเรามายืนตรงกลางอ่าให้ให้ประชาชนเห็นภาพ รวมๆนะครับภาพ
ครับ
ภาพเต็มของอุโบสถแห่งนี้ที่มีความเก่าแก่แต่ด้วยการบูรณะในช่วงใหม่ล่าสุดนะครับเราก็จะเห็นก่อนที่จะเข้าไปภายในก็จะเห็นอะไรครับพี่ผู้หมวดครับท้าว
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
สองข้างแล้วก็ของวัดมัชฌิมาวาสจะมีท้าวเวสสุวรรณ อยู่บนยอดเสา
ประจำ รอดก
ยอด็รอบ
เรียกกำแพงอุโบสถ
รอบรอบกำแพงครับที่รอบบนบนยอดเสาของกำแพงอุโบสถครับ
นะครับนี่ก็จะเห็นว่าแต่ละวัดก็จะมีความ ก็เรียกว่ามีจุดโดดเด่นมีความสำคัญแล้วก็ให้ประชาชนสามารถเข้ามาขอพร
ครับ
ขอความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับชีวิตและครอบครัวของเราได้
เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องธนู พาชม หอระฆังนะครับ ของวัดนะครับ ที่ว่ามี ลักษณะสวยงามนะครับ แล้วก็ดู มาตรฐานยิ่งใหญ่ครับ ดู
อ่านะครับ
น่า น่าสนใจ
จุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเป็น หอระฆัง
ครับ
ไพศาลขันตยาธรสามัคคีนะครับหลายท่านก็
ครับ
มีความ สงสัยนะครับว่าทำไมหอระฆังตรงนี้มีชื่อเรียกว่าหอระฆังไพศาลขันตยาธรสามัคคีนะครับก็คือ
ครับ
สมณศักดิ์
ครับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะ
นะครับของพระพระอาจารย์เจ้าวาดพระคุณเจ้าเนี่ย
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าสมณศักดิ์ก็คือตำแหน่งหลวงพ่อที่ปกครองดูแลวัดใน
ครับ ครับ
ในปัจจุบันนะครับก็จะใส่ไว้นะครับว่าหลวงพ่อได้บูรณะได้สร้างเอาไว้นะครับให้เป็นถาวรวัตถุศาสนสถานให้กับวัดนะครับเราก็จะเห็นว่ามี ทางขึ้นนะครับที่สะดวกแล้วก็สบายแล้วก็มีความ เป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติมีต้นไม้ประดับนะครับแล้วก็อยู่กึ่งกลางนะครับในส่วนของภายด้านหน้าของ
ครับ
วิหารนะครับพ่อท่านใจเส้งนะครับแล้วก็อยู่ด้านข้างของอุโบสถแล้วก็อยู่ระหว่างของกุฏิเจ้าวาดนะครับซึ่งเราก็จะเห็นถึงความเขาเรียกว่าการวางวางผังของวัด
ครับ
นะครับซึ่งจะมีความที่เป็นเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งวัดในจังหวัดปัตตานีครับ
ครับเดี๋ยวเรา พาไปชมจุดต่อไปกันเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปชมที่วิหาร
วิหารครับ
นะครับวิหารก็จะมี พระเกจิพระอาจารย์พระอดีตเจ้าวาดนะครับที่ปกครองดูแลในสมัยอดีตนะครับนะที่ได้ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองนะครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ครับ
ทั่วสารทิศนะครับที่เดินทางหลั่งไหลกันมานะครับก็จะมี วิหารเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีความสำคัญต่อวัดก็คือเป็นสถานที่ประดิษฐาน รูปปั้นรูปเหมือนนะครับรูปปั้นรูปเหมือน อของ อดีตเจ้าวาดแล้วก็พระที่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเคารพนับถือ นะครับ เดี๋ยวเราจะยืนด้านหน้าตรงนี้นะครับเพื่อให้ท่านได้เห็นถึงความอลังการและก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ
ครับเดี๋ยวจะให้น้องอนู ช่วย อธิบายให้ท่านผู้ชมได้รับฟังครับเกี่ยวกับวิหารหลังนี้ครับ
นะครับในส่วนของวิหารพ่อท่านใจเส้งนะครับก็คือ สร้างเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งจะเป็นสถานที่ไว้ประดิษฐานเวลาพุทธศาสนิกชนทำกิจกรรมในวันพระพุทธศาสนาก็ดีวันธรรมสวนะก็ดีนะครับก็จะมีการนำน้ำนำอาหารมาบูชานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเพื่อกราบนมัสการแล้วก็จะได้ เห็นถึง รูปเหมือนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำภายในไปพร้อมกันครับ
เชิญครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะกราบนมัสการนะครับโดยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
หังสัมมา พุทธังภควันตังอภิ วะคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สุปฏิปัน สังฆังนะมามิ
นะครับซึ่งที่เราอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือเป็นวิหารที่ประดิษฐานนะครับรูปเหมือนของอดีตเจ้าวาดและก็มีพระศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราจะ
ครับ
พาท่านผู้ชมรับชมไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าองค์สูงสุดนะครับในนามของชาวอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีส่วนใหญ่ก็จะรู้จักคือหลวงพ่อทุ่งคา
ครับ
นะครับนี่คือ องค์ประดิษฐานที่ อยู่ประจำวัด ของวัดกลางหรือวัดมัชฌิมาวาสก็คือหลวงพ่อทุ่งคานะครับเป็นพระเก่าแก่โบราณที่มีประวัตินะครับถ้าหลายท่านอยากสนใจอยากจะทราบถึงประวัติก็สามารถย้อนไปใน อี พี แรกก็คือส่วนของวัดบุรพาราม
ครับ
ครับเราได้เล่าในส่วนของประวัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังก็เรียกว่าเป็นวัดพี่วัดน้องก็เหมือนที่ได้กล่าวเบื้องต้น
ครับ
นะครับก็คือมีวัดบุรพารามวัดมัชฌิมาวาสวัดตะเคียนทองนะครับวัดออกวัดกลางแล้วก็วัดตก
ครับ
ก็คือวัดตะเคียนทองที่อยู่ด้านตรงกันข้ามกับวัดวัดกลางนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับพี่ผู้หมวดครับอ่าก็คือพ่อท่านใจเส้งนะครับก็คือเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับ
ครับ ครับ
หลวงพ่อก็มีบารมีนะครับคุ้มครองให้พ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับเราก็สามารถที่จะเข้ามาในการกราบสักการะบูชานะครับประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้แล้วก็ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เดินทางไปไปเดินทางมานะครับแล้วก็อีก รูปหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่มีอยู่เกือบทุกวัด
ครับ
ครับพี่ผู้หมวดครับก็คือ
คุณหลวงปู่ทวด
หลวงพ่อทวดนะครับก็คือเป็น พระเกจิของพี่น้องภาคใต้นะครับที่หลายท่านก็คงจะประดิษฐานไว้ ตามวัดวาอารามต่างๆก็เพื่อความเป็นสิริมงคลการคุ้มครองปกปักรักษาคุ้มครอง ไปพยันตรายทั้งปวงนะครับนี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่วัด วัดกลางนะครับเรา เราก็มากราบนมัสการได้นะครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็น พระเกจินะครับที่อยู่ประจำวัดนะครับก็คือ
อดีตเจ้าวัด
อดีตเจ้าวาดเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ถือว่า ขอพรขอบารมีนะครับตั้งแต่หลวงพ่อทุ่งคาบารมีหลวงพ่อ ใจเส้งหลวงพ่อทวดนะครับแล้วก็อดีตเจ้าวาดทุกๆรูปนะครับรวมถึงหลวงพ่อพระอาจารย์เจ้าวาดรูปปัจจุบันนะครับได้ปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมในการไลฟ์สดในวันนี้ด้วยนะครับได้ปกปักรักษาทุกท่านนะครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาชมจุดต่อไปกันครับ
อ่านะครับเชิญครับ
ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมสถานที่ จุดต่อไปเลยครับว่า มันมีความสำคัญอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้น้องธนูอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับกุฏิหลังนี้นะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ
ครับ ในขณะนี้นะครับที่เรากำลังเดินมาถึงก็คือกุฏิไพศาลขันธยาธรนะครับก็คือกุฏิของท่านพระครูไพศาลขันธยาธรนั่นเอง
ครับ
นะครับก็คือเป็น สถานที่รับรองพระอาคันตุกะ
ครับ ครับ
นะครับเบื้องต้นหลายท่านก็คงจะสงสัยว่าคำว่าศัพท์ที่ใช้คำว่าอาคันตุกะ หมายถึงอะไร
ครับ
นะครับเราในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนในฐานะที่เป็นชาวพุทธอาคันตุกะเปรียบเสมือนพระคุณเจ้าที่มาพักค้างเรมนะตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ยเขาจะใช้คำว่าพระอาคันตุกะก็คือพระที่
ครับ
สามารถเข้ามา ทำพิธีกรรมต่างๆและสามารถที่ค้างคืนพักแรมนะครับก็จะใช้คำว่าพระอาคันตุกะคือพระที่เดินทางไกลๆแล้วก็มาพักผ่อนนะครับแล้วก็จะเห็นถึง
ครับ ครับ
บารมีของพระอาจารย์เจ้าวาดรูปปัจจุบันที่สร้างเอาไว้เพื่อรองรับ ให้กับคณะสงฆ์หรือมีการประชุม
ครับ
ประชุมคณะสงฆ์ของจังหวัดหรือว่ามีการทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาก็สามารถจะเดินทางมาที่นี่ได้นะครับเราก็จะ
ครับ
เห็นถึงบรรยากาศไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นศาลา ที่พัก กุฏิต่างๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะมี บรรยากาศอีกหลายๆ พื้นที่นะครับเดี๋ยวเรา ไปรับชมบรรยากาศโดยรอบวัดนะครับเดี๋ยวเราจะไป ปิดท้ายนะครับรายการในวันนี้นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศ โดยรอบ สักครู่หนึ่งครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้อง
ครับที่ผู้หมวดครับจุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่ทางวัดกำลังสร้างเพื่อเป็นสถานที่
ครับ
ศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนเวลามีกิจกรรมมีกิจการทางพระพุทธศาสนานะครับเราก็สามารถที่จะมาร่วมปัจจัยทำบุญนะครับเพื่อที่จะได้ทำนุบำรุงให้กับ ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะได้สำเร็จและลุล่วง
ครับ
เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เข้ามาร่วมในทางพระพุทธศาสนาในโอกาสครั้งต่อไปนะครับเราก็สามารถเห็นบรรยากาศในขณะนี้ครับ
ครับ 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 ครับผมขอจบการไลฟ์สด จิตอาสาสายมูพาเที่ยวชมวัดมัชฌิมาวาส ตำบลยามู อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีไว้เพียงเท่านี้ หาก พี่น้องท่านใดต้องการให้จิตอาสาพระราชทานเข้าให้การช่วยเหลือสามารถโทร เบอร์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกับพี่ๆน้องๆจิตอาสาได้กระทำความดีด้วยหัวใจต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ